ปั่นจักรยานที่ อำเภอสิชล นครศรีธรรมราชครับ บ้านปลายทอง บ้านปลายทองนะครับถ้าจำไม่ผิดดูที่ป้ายเมื่อกี้ บ้านปลายทอนนะครับปลายทอน แม่เหสีอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับ ปั่นครั้งแรกในรอบ10 ปีครับ <laughs> นี่ครับ ทางโน้นเป็นชายทะเลนะครับ นี่ถนนเลียบหาดนะครับ ถนนสวยสะอาดมากครับ กำลังปั่นจักรยานไปหา ตลาดเช้าตลาดสดนะครับตลาดเช้าประมงนะครับ จะไปหาซื้อ ปลาทู ปลาลังเอามาต้มส้มนะครับ ระยะห่างจากที่พักก็ประมาณสักกิโลครับ ถึงแล้วครับตลาดสดตลาดเช้าครับ เราจะไปหา ปลาสดๆนะครับว่าเรือเข้าหรือยังนะครับ
ไอ้ไม่ต้องแก้คลองทุ่งถ้าแก้ถุงเดียวมันหมดไปแสนเลย มันบอกแกมันห้อม
ปลาเค็ม หอยเสียบ
ปลาเค็มปลาเค็มจ้า
นี่ปลาถูมอรื่อนี่แต่เช้า
ปลา ทูมาคืนจ้า
<laughs> ถูกมาคืนนะ
ค่ะ
<laughs>
ได้เลย
อ๋อถูแต่เช้าไม่มีนะ
ขายไงอ่ะ
โลร้อยค่ะ
ตัวละร้อยนะ
นี่ถูกเช้าถูนี่เหมือนกันเล่ย
นี โลปลาได้อินทรีย์
นั่นไปสิ
ลูกปลาอินทรีย์นะนั่นตัวเท่าไรอ่ะ
ค่ะ
นั่นได้ผัดเพื่อนปลาอ้วนปลาได้ปลาแบบ
ป่าอ้วนป่าอ้วนเป็นเลยค่ะ
แต่คืน
ค่ะ
อ๋อเป็นสีใครเพื่อนเป็นสี
เอากี่ตัวคะนูปลาเส้นปลาโคบจ้ะปลาโคบ
อินซีไม่เอา
อันนั้นแรกดูออกแล้ว
เอาถอดออกมา เล็กได้เลย ตัวเล็กได้เลย
แล้วขายเป็นยังไงอ่ะไปสิ
นี่หอยเสียบครับ
เอากี่ตัว ตัวเดียวนั่นเหรอ
มันมีอยู่กี่ตัว
นั่นแหละ
3 ตัว
สี่ตัว
4 ตัว
เดี๋ยวจะช่างดูก่อน
เราลดได้มั้งอะลดได้มั้งอะนี่ปั่นจักรยานมา10 โลมาเจอปลาถูต้นนี่
อ๋อเหรอ
นายดูใต้ชีวิต
ได้ที่พอ
ซื้อลูกปลาอินทรีไปทอดน้ำปลานะครับ เดี๋ยวมีเป้าหมายหลายอย่างหอยเสียบด้วยสตอดองก็มีนะฮะ
80 บาทค่ะ
80 บาทจัดเลยใส่ถุงไว้ใส่ถุงทำให้ด้วยได้ไหม เอาขี้ออกได้ไหม
ไม่ใช่มีเกี๊ยวไม่เป็นไรหรอกน้ำ
พอดีที่บะ
เอาไส้ออกเหรอ
ซีม เต็ง
ครับเพราะว่า
ซีไม่ใช่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่ต้องก็ได้ไหมคะไม่เป็นไร
เออ
นี่เรียกมันยังลูกแกว 23แกว
โอเค มาตกจบที่กี่บาทนะเมื่อกี้
80
จบที่80 บาทนะครับ4 ตัวนะครับ
3แกว
น้ำใส่คลิปเช้านี้ก็ประมาณ7 โมง เช้านะครับ เรือ ประมงชายฝั่งเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นบนโน้นนะครับ ใช้ฟานใช้โรคฟานขึ้นไป ได้เยอะไหมวันนี้ ปลาไรเป็นปลาไรอ่ะ อ๋อ ใช้เครื่องอยู่บนนู้นนะเครื่องฟานเดี๋ยวสลิงเกี่ยวนะครับดึงขึ้นไป ครับใช้ไม้รอง เลื่อนเคลื่อนขึ้นไปได้ ครับทางโน้นเข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับ ใช้ไม้ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ นี่ครับ ขึ้นไปแล้วครับทางรถเครื่องครับดึงขึ้นไปแล้วครับ ดึงขึ้นไปแล้วครับ นี่แข็งครับเป็นสุภาพสตรีแต่แข็งแรงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ อ๋อ โอ้ง่ายดูมันง่ายนะครับ เพื่อต่อขึ้นทุกวันนะเรือ
ครับ
เพื่อน้ำมันด้านนะคลื่นเนอะ
ครับผมเวลากลางคืนนั่นเลยครับ
อ๋อ
น้ำมันใหญ่ครับ
เวลากลางคืนน้ำมันใหญ่นะครับคำว่าน้ำใหญ่ก็คือ มีคลื่นมีลม สมอดึกโยนทิ้งไม่ถูกนะครับเนี่ยเอาขึ้นชัวร์ที่สุด มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยโอ้ นี่ปลาครับได้มาแล้วเช้านี้ครับ นั่นเข่งกันกี่บาทอะใคร
คะ
เข่งกันกี่บาทอะเธอทำไมกับข้าวอะเถียงดิ <laughs> กี่บาทอะนี่
กี่บาทละ
กี่บาทนะ ปลาร่วมนะ
ยา
ได้ปลาทูไม่กี่ตัวนะเนี่ยเช้าเช้าออกตี 4นะครับออกไปตี 4
ว่าถูกยังอ่ะมันเพียงไหมเลย
ผมเอาฉบเอาเช้าเช้าไว้
อ๋อ
ว่าเช้าเช้ามันสด ปลาทูเช้านี้ไม่ใช่เรื่องเล่าเช้านี้นะครับปลาทูเช้านี้
ไม่มีวันนี้
น่าตึงเมากี่บาทเก่งนี่
เอากี่บาทไปท่าน
โอ้มันมีกุ้งกันเนาะ
มีกุ้งไรกันเหรอ
กุ้งหน่อยน้อยกุ้งหน่อยน้อย <laughs> เมากี่บาท
วันที่นี่หลงที่ที่
ฮะเมากี่บาท พอขึ้นบนแพงนู่นลำบากเดียวเราขึ้นข้างบนแล้ว มันเปล่าไอ้ปลาโกปลาโจมานะ
อืม 300ไหม
300
จ้า
300ไอ้
มันมีกุ้งไว้กัน
ปลานู่ต้องทำไหมเอา ใส่ถุงเลยเอาถุงมาใส่เลย
ใส่ถุง
ใส่เลย
ได้บ่หม้อนี้300
<laughs> ได้ไหมนะว่าได้นะ
น้องไปเอาไป
ยายแกขาดทุนแกไหนดูอ๋อเดี๋ยวว่าเช้า
ใจไหม 300
แก ตอน
แล้วอันถุงก้อนนะ
ไอ้
เดี๋ยวนะ
ขึ้นแบบ
ตุ้งหมูเยอะไงแต่ถุงที่พก
แกใจดีนะครับไปให้300 บาทนะครับซื้อไปเป็นกับข้าวมื้อเที่ยงนะครับกางเต็นท์นอนแคมปิ้งนะครับมีกับแกล้มนะครับมีกับข้าวแล้ว <laughs> นี่ครับ นายหัวขยันนะครับ ปลาครับบอมตั้นทุกปลาครับ ซื้อปลารวมจากทะเลครับ ทางโน้นก็บรรทุกปลานะครับ นี่ครับ ปลาครับ ครับ มาจากทางโน้นครับ แวะซื้อโรตีครับไม่สีอยากกินโรตีครับต้องจอดอีกนะครับ เหลือประมาณนะ ก็ไม่กี่ร้อยเมตร200-300 เมตร400 เมตรไม่ทราบนะถึงที่พักนะครับทางเข้าที่พัก ครึ่งกิโลก็ไม่ทราบนะครับเมื่อกี้ลืมมากลืมจำนะครับ เที่ยวแบบแก่ๆนะครับเที่ยวก่อนแก่กับสองแก่ตอนนี้แก่แซงนะครับ นี่ครับ หน้าตาหล่อเหลาของผมครับ เดี๋ยวก็ มีกุ้งมีปลาหลากหลายชนิดมีปลาอินทรี ครับ นี่ หอยเสียบครับหอยเสียบหอยเสียบครับ หอยเสียบครับถุง20ครับไม่ต้องไปเก็บเองอยู่ครับ เดี๋ยวรอโรตีนะครับ นี่ครับร้าน ตามหาครับ แม่สีหายไปกับพ่อค้าโรตีครับ เจอแล้วครับ นี่ครับโรตีครับ โรตีที่ขึ้นชื่อที่สุดของอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านบางยูรี
บังยูหรีนะครับ บังยูหรี
เปิดมานานกว่า40เกือบ50 ปีแล้ว
เปิดมาเกือบ50 ปีแล้วครับขั้นตอนวิธีการตัดนะครับ แบ่งชิ้น อันนั้นเสิร์ฟที่โต๊ะใช่ไหมครับ
อันนี้มัตตบะ มีโรตีธรรมดาโรตีน้ำแกงมีโรตีใส่ไข่มีโรตี มัตตบะ
มัตตบะนะครับ
มัตตบะมัตตบะ
อย่าลืมนะครับมาเที่ยวหาดเขาเรียกหาดอะไรตอนนี้เนี่ย
ปลายทอนครับบ้านปลายทอน
หาดปลายทอนบ้านปลายทอนนะครับอย่าลืมแวะมาที่ร้านโรตีนะครับขึ้นชื่อร้านในตำนานนะครับ
ในตำนาน
นี่มเหสีผมนั่งอยู่นี่ครับ นึกว่าไปกับพ่อค้าโรตีแล้วครับหายมานานครับตามมาจนเจอแล้วครับ ชิ้นละกี่บาทครับ
โรตีธรรมดา7 บาทโรตีใส่ไข่15
ใส่ไข่15นะครับ
มัตตบะ25ครับ
ครับนะครับได้ยินราคาแล้วนะครับเลือกหาเลือกซื้อกันนะครับเวลามาเที่ยวที่นี่นะครับหาดสวยน้ำใส คนใจดี ครับ ได้แล้วครับโรตีครับ โรตีปลาทะเลปลารวมทะเลครับมาแล้วครับเดินทางกันต่อครับพี่น้องกลับที่พักหากาแฟนะครับทานกาแฟกับโรตี ถึงแล้วครับ ทางเข้าครับ <laughs> ทางเข้าครับ มาแล้วครับถึงด้วยความปลอดภัยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับล้อมเล็กนะครับ <laughs> เจอปลารวมมันนุกๆนี่ เรือประมงชาวบ้านแต่เดียว นั่งรอยเรือข้าว นี่ครับ พี่น้องชาวไทยน่าจะยังไม่ตื่นกันทีนะครับ